คณะรัฐมนตรีดึงกรมวินัยการเงินการคลังกลับไปศึกษาภายใน หกสิบ วันหลัง สสก้าวไกล จี้ใช้เงินนอกงบประมาณต้องโปร่งใส ประชาชนต้องรู้โดยเฉพาะกองทัพที่ใช้งบแบบลับๆล่อๆ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายวันหมัดนอมทาประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ วินัยการเงินการคลังของรัฐ ฉบับที่ พศ เสนอโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคณะเป็นผู้เสนอ โดยนายวิโรจน์กล่าวว่าตนเสนอแก้ไขในมาตรา ยี่สิบแปด เดิมพรบฉบับนี้ระบุไว้ว่าในการดำเนินโครงการของรัฐบาลที่รัฐบาลต้องรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายหรือต้องยอมรับการสูญเสีย รายได้ในการดำเนินนโยบายนั้นคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆกฎหมายระบุว่าให้กระทำได้เฉพาะที่อยู่ในอำนาจหน้าที่และกฎหมายเพื่อฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตช่วยฟื้นฟูพี่น้องที่ประสบกับสาธารณภัยวินาศกรรมต่างๆซึ่งคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาภาระทางการคลังที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการดำเนินนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการภาระทางการคลังของรัฐและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งคนที่ควรรู้ที่สุดไม่ใช่คณะรัฐมนตรีแต่เป็นประชาชนที่เป็นผู้แบกรับภาระเสียภาษี ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะในมาตรา ยี่สิบเก้า ในเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินนโยบายยังเปิดเผยให้เกิดเผยต่อสาธารณะและประชาชนได้ทราบ ยกตัวอย่างโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลมีภาระทางการคลังก้อนมหาศาล เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องรับทราบการเงินการคลังที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคตและผลกระทบต่อการดำเนินนโยบายด้วย ดังนั้นการแก้ไขมาตรา ยี่สิบแปด จะทำให้ประชาชนได้ติดตามกำกับนโยบายของรัฐได้ใกล้ชิดมากขึ้น นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าที่สำคัญคือเงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะของกองทัพในมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง เดิมระบุเอาไว้ว่าเงินนอกงบประมาณให้มีเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่หรือการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของการมีเงินนอกงบประมาณนั้น เงินนอกงบประมาณของหน่วยงานของรัฐให้นำมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง เว้นแต่จะมีกฎหมายหรือตกลงกับกระทรวงการคลังไว้เป็นอย่างอื่น ซึ่งต้องการให้มีการจัดการงบประมาณอย่างโปร่งใส ซึ่งกมธ.งบประมาณก็มีข้อสังเกตทุกปี การที่กองทัพหรือหน่วยงานอื่นจะบริหารจัดการเงินนอกงบประมาณด้วยตัวเองตนยืนยันว่าสามารถทำได้ แต่ควรต้องมีกฎหมายกำกับเอาไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้การจัดการเงินนอกงบประมาณมีความโปร่งใส มีการตรวจสอบทางบัญชีที่ถูกต้อง การที่กองทัพทำเพียงข้อตกลงเพียงกระดาษ เอ สี่ ไม่กี่หน้ากับกระทรวงการคลัง เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล และเงินนอกงบประมาณเคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนว่าคือเงินของประชาชน จะเอาความสะดวกเข้าว่าไม่ได้ต้องเอาความโปร่งใสและตรวจสอบได้เป็นที่ตั้ง ดังนั้นการทำข้อตกลงด้วยเอกสารไม่กี่แผ่นจึงไม่สมเหตุสมผล ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ธุรกิจกองทัพต่างๆอยู่ในแดนสนธยา ซึ่งจะบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อกองทัพไปเรื่อยๆยิ่งอ้างว่าเป็นความลับเป็นเรื่องของความมั่นคง ยิ่งทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงความโปร่งใสว่าการที่กองทัพมาทำมาหากินกลายเป็นเรื่องความมั่นคงไปได้อย่างไรหรือความมั่นคงในกระเป๋าของนายพลคนไหนกันแน่หรือแท้ที่จริงมันลับจริงๆแต่เป็นเรื่องที่ลับๆล่อๆผมจึงเสนอให้การจัดการเงินนอกงบประมาณโดยที่มาเวต้องเอามาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังต้องมีกฎหมายในระดับพรบกำกับเท่านั้น เหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆที่เขาทำกันได้และประชาชนคือคนที่เสี่ยงไม่ใช่คณะรัฐมนตรีดังนั้นประชาชนก็ต้องรู้นายวิโรจน์กล่าว จากนั้นสมาชิกได้อภิปรายแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะส.จากพรรคก้าวไกลพุ่งเป้าไปที่เงินนอกงบประมาณของกองทัพที่ไม่มีความชัดเจน ไม่สามารถตรวจสอบได้และเห็นว่าการใช้จ่ายของรัฐควรผบแพร่ให้ประชาชนรับทราบอย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้รัฐบาลและกองทัพใช้จ่ายเกินตัว หลังสมาชิกอภิปรายเสร็จสิ้นนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่ารัฐบาลต้องมีความรอบคอบในการพิจารณา และศึกษาร่างกฎหมายดังกล่าวให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนทางคณะรัฐมนตรีจึงขอรับร่างงบรบฉบับนี้ไปพิจารณาภายในกรอบเวลาก่อนที่สภาจะรับหลักการในวาระที่หนึ่งตามข้อบังคับการประชุมสภา